ChanGamer ป้ายก็ปกติ คนจอนอนป้ายคนหายป้ายโฆษณาปกติฮะ ตู้ปกติ คนนั่งปกติ ป้ายโฆษณากล่องใส่ นะบอกโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันน่ากลัวซะด้วย มีให้ตกใจด้วยเหรอวะเนี่ยสวัสดีครับไปเจอแมปน่าสนใจมาฮะตัวเกมจะเป็นแนววนลูปนะฮะแล้วให้เราสังเกตสิ่งของรอบข้างฮะถ้ามีอะไรแปลกไปหรือเปลี่ยนไปฮะให้เราหันหลังกลับ The Last Stop N2S ของขวัญ ใจเสนอ The Last Stop ไปเลยดีกว่า อ๋อวันนี้เหนื่อยล้าจังเลยอ่ะผู้ภาพสวยฮะห้องน้ำด้วยอุ้ยสวัสดีครับคุณยามสวัสดีครับ โอ้เดินทางปลอดภัยราตรีสวัสดิ์ครับโอเคฮะบ๊ายบายฮะเดินทางปลอดภัยฮะเก็ตอ๋อ โอเคซื้อตั๋วเรียบร้อยฮะ ตั๋วซื้อตั๋วแล้วโอ้มีป้ายหนังด้วยภาพสวยอยู่นะฮะเนี่ยสถานีรถไฟฮะ อ๋อมันนั่งตรงนี้นี่เองเหมือนได้ยินเสียงคนพูด นั่งเลยดีกว่าฮะมีเสียงคนพูดกันฮะก็เสียงหัวเราะฮะคนน่าจะมารอรถไฟฮะโอ้แมนฉันเหนื่อยจังเลยวันเนี้ย จะคอยหลับ เหนื่อยฮะ จะหลับ <laughs> เหนื่อยมากฮะวันนี้ต้องกลับบ้านโอเคพลอยหลับไปฮะ เสียงรถไฟ เสียงรถไฟ คุณติดอยู่ในรถไฟของคุณกลับบ้านในลูปที่ไม่มีวันสิ้นสุด คุณต้องหาวิธีหลบหนี สวมหูฟังเพื่ออรรถรสที่ดีฮะมองไปรอบๆจับตาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงดูสิ่งผิดปกติฮะ ย้อนกลับหากคุณสังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งผิดปกติฮะถ้าเกิดไม่มีสิ่งปกติก็ให้ถัดไปได้เลยโอเคเริ่มเลยแล้วกัน ฉันจำไม่ได้ว่าขึ้นรถไฟมาตอนไหนนั่นน่ะสิจู่ๆก็ขึ้นรถไฟเฉยเลยอะไรอ่ะ คืออะไร จดจำทุกอย่างที่คุณเห็นอ๋อ ในขบวนที่20อะไรป้าย รถไฟใต้ดิน คนด้วยเหรอ คนด้วยคนจรมานอนอยู่เนี่ยคนจร ป้ายคนหายโอเค เฮ้ยตุ๊กตา โอเคตุ๊กตา ตูป้ายขบวนด้วยเหรอ มีป้ายแล้วก็ลำโพงด้านบนฮะโอเค คนนั่งโทรศัพท์อยู่นั่งทำหน้าเซ็งด้วยฮะ ป้ายโฆษณานี้ด้วยฮะก็ป้ายโฆษณาฮะ ก็กล่องใส่กระป๋องฮะก็คนนั่งกด ก็ตู้ไฟฮะ กล้องวงจรปิดโอเคขาดอีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงคืออะไรอ่ะเอ้าคืออะไรอ่ะอ๋อนี่ป้ายไปอ๋อป้ายนี้ให้สวมหน้ากากอนามัยฮะป้องกันโควิดฮะอ๋ออันนี้คือไปได้เลยใช่ปะอุ้ยยังจำไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยว จะรอดไหมเนี่ยโอเคขบวนที่19ฮะนอนโกนกรอบปี้ โกนนอน นี่แหละ ใช่ไหม โอเคขบวนที่18ป้ายโอเคฮะ ป้ายโอเค เฮ้ยทำไม wake up wake up <laughs> ทำไมบอยตื่นไม่ผิดปกติแล้วฮะไปเลยฮะ <laughs> กลับก่อนนะ เอ๊ะฉันไม่ใช่ฉันดิ โอเค เปลี่ยนไปไหมฮะ เสียงกลดังมาก <laughs> ตีไหม ตีแหละ เฮ้ยเสียง เอ้ยไม่มันมีเสียงเคาะไม่มีเสียงเคาะไม่ใช่ละไม่กลับด่วนเลย <laughs> มันมีเสียงเคาะ ใช่ด้วยฮะขบวนที่16เสียงกรนดังมาก ตามปกติประตู นี่โทรไม่ติด เฮ้ยแก๊สเฮ้ยมีแก๊สไม่ใช่ละไม่ปกติละไม่ปกติละไป โอ้โหมีแก๊สด้วยโอ้ยเกือบตาย โอเคผ่านนะขบวนที่15ไปก็ปกติ คนจอนอนป้ายคนหายป้ายโฆษณาปกติฮะ ตู้ปกติ คนนั่งปกติ ป้ายโฆษณากล่องใส่ คนนั่งบอกโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันน่ากลัวซะด้วย มีให้ตกใจด้วยเหรอวะเนี่ย เอามันมี jump scare ด้วยเนี่ย โห
A few minutes later.
ขบวนที่14แล้วมาดีฮะมาดีฮะ ช่างสังเกตนะต้องช่างสังเกตนะ ดูเหมือนเดิม ไอ้นี่นั่งเซ็งเหมือนเดิม โอเค ไปแล้วนะ โอเค ผ่านเปล่า อุ้ยยาขบวนที่13แล้วโอเค อีช่างสังเกตหน่อยช่างสังเกตหน่อย ดีฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีเสียง ไม่ใช่แล้วไม่มันต้องไม่มีเสียงมันต้องไม่มีเสียงอ่ะกลับฮะกลับฮะ <laughs> อยู่มีเสียงachievement ขึ้นโอเค ปึ๊บ เอาเฮ้ย เดี๋ยว มานอนอะไรทางนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่นอนผิดทางไม่ใช่อย่ามาหลอก <laughs> เอ๊ นี่ขบวนที่12แล้วไกลอะมาไกลอะ เซ็งเหมือนเดิม ป้ายอะป้ายเป็นไงไม่ได้ดูป้ายเลยอะ แต่ ไหม พิมพ์เหมือนเดิม ว้าวขบวนที่10แล้ว เฮ้ยแน่ๆป้ายคนหายเราดิเรายังอยู่นี่เราไม่หายเราไม่หายกลับ โอ้โห เอ๊9 9แล้วดิ เฮ้ยขบวนที่9แล้ว เดี๋ยวนะเหตุได้ดีมันต้องยากขึ้นแน่ๆเลย เหตุเล็กๆน้อยๆเสียงคนดังมาก เซ็งเหมือนเดิม กด ไปเลยนะไปเลยนะ ไปแล้วนะ ว้าวโอเคผ่าน ขบวนที่8แล้วขบวนที่8แล้ว เย้ยเอ้ยทำไมตานายเป็นงั้นนะเอ้ยตายแล้วเหรอเลือดออกตาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกลับเย้ย <laughs> ขบวนที่7ป้ายคนนะป้ายโฆษณา นั่งเซ็งประตู เดิม กล่องใส่กระป๋อง เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหมจ้า ป้ายเป็นไงป้ายเป็นไง โอเค นะไปแล้วนะไปแล้วนะผ่านไหมอ่ะ ว้าวขบวนที่6แล้ว โอเคมาดีฮะมาดีฮะ ทางสังเกตดี <laughs> โอเคฮะ ป้าย ตา ประตู คนนั่งเซ็งคนนั่งเซ็งอะ กล่องใส่กระป๋อง เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียงเฮ้ยอะไรเอานายนะโอ้โหอย่ามาหลอกนี่นายคอมพิวเตอร์ช็อตแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกลับไม่ปกติแล้ว ใช่แล้วได้ยินเสียงช็อตด้วย เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะนายคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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 โอ้ ว่าแล้วไม่น่าเข้าไปเลยมันผิดปกติตั้งแต่แรกแล้ว ไม่น่าเลย
A few minutes later.
โอ้โหขบวนที่5แล้วฮะ โอเคมาดีฮะไปไล่สเต็ปไปฮะไปฮะ ตาประตูโอเค คนนั่งเซ็งเหมือนเดิมไปแล้วนะผ่านไหมอ่ะอุ้ยผ่านเว้ยผ่านเว้ยเอ้ยแน่แน่แน่นายโอ้โหเห็นแตะไกลเลยนะนายเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอทำไมรอบนี้นายเป็นผู้หญิงอย่ามาหลอกอย่ามาหลอกไปเลยดีกว่า อย่ามาหลอก เอ้ยอย่าชิเบนขึ้นโอเค อุ้ยโอ้โห ขบวนที่3แล้วว่า ต้องยากกว่าเดิมแน่เลย โอเคกันโอเคไหม หาผู้ชายเหมือนเดิม ประตู เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วประตูมันต้องเป็นใสๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ อย่ามาหลอก โอเคไม่ได้กินแล้วหรอกไม่ได้กินแล้วหรอก ป้ายคนหา นา ตุ๊กตาประตู นั่งเซ็ง ป้ายโฆษณากล่องใส่ของ คนอันแน่แผงวงจรไม่ใช่ไม่มันไม่ไฮเทคขนาดนั้นไม่ได้ไม่ปกติแล้วไม่ปกติ รีบกลับก่อนนะกลับก่อนนะ โอเค เฮ้ยโอ้โหขบวนที่1แล้ว โอ้โห สุดท้ายแล้วต้องยากแน่เลยเดี๋ยว คน ไอ้ ตุ๊กตา ยากแน่เลยอ่ะ กล่องใส่กระป๋องไหม นั่ง เฮ้ยตายแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่น่าผ่านมันไม่น่าให้เราผ่านง่ายๆนะ น่าใช่นะอย่ามาหลอกมันเนียนเกินนะทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดปกติมั้งดิ ไม่เหรอให้ผ่านง่ายๆเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยเอาจริงดิเอาลองแล้วกันนะ ถ้าผ่านนี่คือผ่านเลยนะผ่านเลยไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยผ่านโอ้ยขบวนสุดท้ายแล้ว last stop แล้วโอ้ไปสุดท้ายแล้ว อุ้ย อุ้ยเราออกจากลูปนี้ได้แล้วว่ะโอเค ว้าว โอ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> โอเคผ่านออกจากหลุมนี้ได้คุณมาถึงที่ฮะ เดินลาซอฟโอเค อุ้ยเกมโอ้ดีฮะถ้าใครชอบแนวเกมแบบนี้ฮะแบบช่างสังเกตหรือว่าจับผิดภาพฮะแนะนำแบบนี้เลยฮะ สนุกฮะสนุกฮะ ก็คือถ้าเราพลาดไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะต้องกลับมาเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะสนุกมากๆเลยฮะส่วนที่2เร็วๆนี้ฮะ ป้ายสุดท้ายฮะโอเค ว้าว achievement ขึ้นนะสนุกสนุกฮะ วันนี้ต้องไปแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะอ๋อมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งฮะเหมือนไม่แน่ใจว่ารองรับโทรศัพท์หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้อาจจะรองรับแค่ PC หรือเปล่านะฮะลองได้ดูนะถ้าใครเข้าได้ก็โอเคนะฮะอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งฮะแต่ละขบวนนะฮะมันจะสุ่มมานะฮะแต่ละคนเล่นจะไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเล่นหลายๆรอบก็จะยิ่งไม่เหมือนกันลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะฮะ เฉีย โอ้ เฮ้ยทำไมมีเสียงหัวเราะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วตบมือกันใหญ่เลยเฮ้ย ทำไมไฟกระพริบลืมจ่ายค่าไฟเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ปกติละไม่ปกติ ว้าว achievement ขึ้นเลย เฮ้ยนายโอ้โห นายเปลี่ยนมานั่งข้างบนแล้วเหรอนายไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกลับดีกว่า เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไร เฮ้ยไฟ ไฟดับ ไม่ปกติแล้วไม่ปกติไปดีกว่า นี่ต้องไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ChanGamer